ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาครับ อ่าที่มองหารถพ่อใส่งานครับมื้อนี้มี ฟอร์ด เรนเจอร์ ครับปี สองพันสาม รุ่น Open Cab ครับเป็นแคปเปิดได้ครับพี่น้องครับผม สภาพสวยครับ นะครับผม ดูข้างในครับ นี่ครับ สภาพดูดีเลยนะครับแคปเปิดได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับผมเบาะสามารถแยกได้เบาะซ้ายขวานะครับ พวงมาลัย power ครับ แอร์แบ็กสองถุงครับ มีแอร์แบ็ก ตรงคนขับแล้วก็แอร์แบ็กฝั่งผู้โดยสารครับผมนี่ครับห้องเครื่องสะอาดมากห้องผู้โดยสารสะอาดครับ ข้างบนมีรอยเจิมนิดนึงครับผมสภาพก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆเครื่องสตาร์ทติดง่ายครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวไปดู ฝากระโปรงด้วยกันครับนะครับแคปเปิดได้สภาพสวยๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันนิดนึง กระบะรอนสวยครับ นี่ครับผม รอบคันไม่มีชนหนักครับ สวยๆครับกระบะสวยๆอ่า นี่ครับ รอบคันสวยมาก อ่าไปดูห้องเครื่องครับ น็อตไม่เคยขยับครับสภาพเดิมมาก ครับ คานหน้าเดิมนะครับ น็อตไม่เคยขยับครับฝั่งขวาเม็ดอาร์ตยังอยู่ นะครับตามซอก ตัวรถก็เป็นสภาพเดิมๆครับผม พวกแผ่นเพจนะครับมอก ติดมากับรถก็ยังเหมือนเดิมครับสภาพเดิมๆเครื่องดูดีมากครับตามซอกตามอะไรครับ ปั๊มเบรกคลัตช์นะครับ ไม่มีน้ำมันเยิ้ม นะครับเครื่องดูดีครับตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า ดีเซล นะครับอินเตอร์เทอร์โบครับผม เครื่องยนต์ สองจุดห้า ครับ น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายไม่มีน้ำมันเยิ้ม นะครับห้องเครื่องสะอาดสวยกิ๊ก นะครับตามซอก ในตัวรถดูดีมากครับเครื่องยนต์ไม่ผุ นะครับไม่ดามไม่เชื่อม นะครับตัวซอก เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องดูด้วยกันครับฟังเสียงด้วยกันน้ำมีดันไหมนะครับ แท่นเครื่องมีสั่นมีโยกไหมครับผมเดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องด้วยกันครับ ไปดูครับ สตาร์ทเครื่องครั้งเดียวติดครับผม นี่ครับผมอ่าดูสตาร์ทครับ ไฟออกหมดครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับผม ไฟต่ำไฟสูงชุดไฟออกหมดครับผม ตัวนี้จะเป็น พวงมาลัย power แล้วก็ Airbag สองตัว ระบบเบรก เอ บี เอส ครับผมตัวนี้เป็น เอ บี เอส นะครับ อ่าเครื่องเสียง วิทยุเทปครับแอร์เย็น นะครับ ฟังเสียงเครื่องครับ ครับ เสียงเครื่องนิ่มๆครับผม อ่า ไปดูห้องเครื่องครับ ไฟครับ ไฟออกทุกจุดครับ ห้องเครื่องสวยมากครับ เสียงเครื่องดูดี น้ำมีดันไหมครับ ดูน้ำ น้ำมีดันไหม เปิดยากนิดนึงครับ น้ำไม่ดันนะครับ มีไอไหมครับ ดูสิครับ ไม่ไอ ไม่มีไอครับผม เครื่องยนต์สภาพดูดีมากครับ ฟังเครื่องครับ แท่นเครื่องมีโยกมีสั่นไหม แท่นเครื่องไม่สั่นไม่คลอนครับ นะครับผม สภาพดูดีมากครับผม เครื่องดีครับ คัสซีสวย ไม่ผุไม่เชื่อมไม่ดาม นะครับ ดูรอบคันครับ อ่า ดูคัสซีครับผม คัสซีดูดีมาก อ่า ดูครับช่วงล่างไม่ผุไม่ดามไม่เชื่อมครับ นี่ครับ ตัวคัสซีสวยครับผม ยางหนึ่งเก้าห้าครับ ขอบสิบห้า นะครับ ไฟท้ายออก ทั้งหมดครับ ชุดไฟครบหมดครับ นะครับ ไฟวัด ไฟป้ายทะเบียนก็ออกนะครับ ทุกอย่างครบหมดครับผม เปิดในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เครื่องดีนะครับ คัสซีสวยนะครับ สภาพเครื่องใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เบาะเป็นเบาะแยกได้นะครับ สามารถแยกเบาะได้ครับผม ตัวนี้ครับ ซ้ายขวาได้หมดนะครับ แอร์เย็นครับ เพิ่งเติมน้ำยาแอร์มา แอร์เย็นฉ่ำครับตัวนี้ อ่า เปิดแอร์เร่งสุดดูครับ นะครับ ตัวนี้แอร์เย็นมากครับผม แอร์เย็นเบรก เอ บี เอส ครับ พวงมาลัย power airbag สองตัว คนขับกับผู้โดยสารครับ นี่ครับผม แอร์แบ็กหนึ่งตัว รุ่นนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า เทอร์โบครับผม อินเตอร์เทอร์โบ ห้า speed ครับผม นะครับ สภาพสวย เบาะกำมะหยี่ครับ นี่ครับ รอบคันดูดี ข้างในไม่สกปรกครับ ดูดีมากครับ เดี๋ยวไปทดลองขับด้วยกันครับผม อ่า อันนี้เกียร์ถอยครับ ถอยสบาย เดี๋ยวทดลองขับกันดูครับ พวงมาลัยนิ่มๆครับ ออกตัวพุ่งเลยครับ เกียร์หนึ่งครับ นี่คือเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งยังพุ่งครับ อ่า ต่อด้วยเกียร์สอง เกียร์สองไปครับ อ่า เกียร์สาม เกียร์สามครับ นี่ครับ เข้าได้ทุกเกียร์ครับ ต่อด้วยเกียร์สี่ครับ เกียร์สี่ครับ เหยียบพุ่งเลยไหมครับ เนี่ยครับ เหยียบพุ่งพุ่งครับ เกียร์สี่ เกียร์สี่เรือนไมล์ขึ้นแปดสิบครับ เก้าสิบแล้ว เกียร์สี่จะไปร้อยแล้วครับผม เกียร์สี่ครับ ไม่ฉลับครับ ซ้ายขวา อ่า เกียร์ห้าต่อเลยครับ เกียร์ห้าวิ่งร้อยแล้วครับ ช่วงระยะสั้นครับ นี้ทดลองขับให้ดูครับ ถือว่าโอเคครับ เครื่องเกียร์ดีมาก ไม่ฉลับซ้ายขวาครับ เครื่องดูดีครับ อ่า เข้าจอดครับ เข้าจอด ขี่ดีมากครับคันนี้ เครื่องดีคัสซีสวยครับ น้ำไม่ดันนะครับ คัสซีไม่ผุ ไม่ดามไม่เชื่อมครับคันนี้ครับ โอเค ปิดแอร์ครับ ปิดแอร์ ปิดระบบไฟต่างๆครับผม อันนี้เบรกเป็นระบบ เอ บี เอส นะครับ เบรก เอ บี เอส เรือนไมล์สีน้ำเงินนะครับ เรือนไมล์อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรครับ โอเคครับ ตัวกระจกเป็นกระจกปรับขึ้นลงด้วยไฟฟ้าครับ ตัวนี้ครับ สามารถ อ่า กด กดได้เลยครับ ตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ ใช้ซ้ายขวาได้หมดครับผม โอเคครับผม